ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณผู้ชมคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 ตุลาคมนี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางค่ะตอนนี้นะคะอุณหภูมิก็จะลดลงอยู่ที่ 2-4 องศาเซลเซียสกับมีอากาศเย็นนะคะรวมถึงมีลมแรงเกิดขึ้นด้วยขณะที่พายุโซนร้อนโซเดลทวีความรุนแรงขึ้นแล้วนะคะมาดูตำแหน่งของพายุกันบ้างค่ะว่าขณะนี้อยู่ตรงจุดไหนกันบ้างนะคะตอนนี้พายุโซนร้อนโซเดลที่มีกำลังแรงนั้นมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางนะคะอยู่ที่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่ามากอยู่เหมือนกันนะคะกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกช้าๆค่ะก่อนที่จะเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามตอนบนนะคะในช่วงของวันที่ 25-26 ตุลาคมนี้หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังตัวนะคะจะขออภัยค่ะจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วส่งผลให้ด้านตะวันออกตอนล่างของภาคอีสานมีฝนบางแห่งกับมีลมแรงเกิดขึ้นคุณผู้ชมคะปีนี้ต้องบอกว่านะคะ climate change นั้นมีผลต่อความเข้มข้นของฝนเป็นจำนวนมากค่ะทำให้เขื่อนใหญ่หลายแห่งในเวลานี้นะคะมีน้ำเต็มเร็วมากเลยล่ะค่ะวันนี้นะคะเขื่อนใหญ่หลายแห่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเขื่อนทั้ง3แห่งนะคะก็คือเขื่อนหนองปลาไหลก็มีน้ำเต็มอยู่ที่ร้อยละ9นะคะขออภัยค่ะร้อยละ109เขื่อนลำตะคองมีน้ำมากถึงร้อยละ107และเขื่อนลำพระเพลิงคิดเป็นร้อยละ105ที่ยังกระทบกับพื้นที่น้ำท่วมตอนล่างโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาค่ะที่กระทบหนักอยู่ในเวลานี้นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยเขื่อนก็ยอมรับว่าเขื่อนใหญ่นะคะที่กรมชลประทานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะแห่งประเทศไทยดูแลนั้นถือว่ายังมีความมั่นคงแข็งแรงกว่าเขื่อนขนาดเล็กแต่คุณผู้ชมคะถ้าหากว่ามองย้อนไปถึงเขื่อนขนาดเล็กปัจจุบันเขื่อนใหญ่นะคะก็ปลอดภัยอยู่แล้วแต่เขื่อนขนาดเล็กเนี่ยถูกโอนนะคะไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมักมีปัญหาอย่างวันที่ 17 ที่ผ่านมาค่ะอ่างเก็บน้ำหินตะโง่นะคะก็ชำรุดถูกน้ำกัดเซาะพังเสียหายทำให้มีมวลน้ำไหลไปสมทบบ้านเรือนประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะก่อนหน้านี้เขาได้มีการปรับปรุงทางระบายน้ำให้สูงขึ้น3 เมตรพร้อมกับเสริมความสูงทำนบดินเพื่อเพิ่มความจุอ่างเป็น 1,200,000 ลูกบาศก์เมตรขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะอ่างขนาดกลางที่อยู่ในความดูแลของกรมชลประทานอย่างอ่างเก็บน้ำน้ำพรมแม้จะไม่แตกในปีนี้แต่ปีนี้น้ำล้นไหลเขื่อนไหลออกมานะคะจำนวนมากแล้วก็เป็นที่น่ากังวลมากเลยค่ะเพราะปริมาณน้ำนะคะที่มีนั้นล้นออกมาและฝนที่ตกสะสมตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 18 ตุลาคมมีฝนเกิดขึ้นอยู่ที่ 183.6 นะคะซึ่งก็ถือว่าทำให้น้ำนั้นไหลเข้าอ่างเป็นจำนวนมากค่ะทำให้พื้นที่กว่า 500 ไร่ในตำบลเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิได้รับผลกระทบผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยเขื่อนเปิดเผยว่าปัจจุบันค่ะมีอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กจำนวนมากที่ถูกถ่ายโอนให้ท้องถิ่นไปแล้วจำนวนมากแต่ขณะนี้มีข้อจำกัดของท้องถิ่นในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยซึ่งก็เสี่ยงถ้าหากว่ามีการแตกนะคะเพราะว่าเป็นเขื่อนที่ไม่ค่อยจะได้รับการดูแลนัก
ดังนั้นผมก็เลยมองว่าในทางกลับกัน นะฮะทางอปทเนี่ย น่าจะหรืออาจจะต้องตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นมา เป็นหน่วยงานทางวิศวกรรม ซึ่งอาจจะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นวิศวกรรมพิเศษขึ้นมา เพื่อดูโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งมันมีผลต่อชีวิตประชาชน นะครับ เราไม่พูดถึงถนน เราไม่พูดถึงบ่อ ฝังกลบขยะอะไรพวกนั้นก็จะเป็นเรื่อง service ไป แต่พอมาเป็นเขื่อนอย่างเงี้ย หรือเป็นสะพานขนาดใหญ่อย่างเงี้ยที่โอนมาอย่างเงี้ย อันนี้ควรจะต้องมีหน่วยงานพิเศษ ที่มีผู้เชี่ยวชาญเข้าไป
เป็นเรื่องที่ต้องรับมือในปีหน้าด้วยนะคะ เอาละค่ะทีนี้มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยตอนบนอากาศเย็นลงแล้วนะคะ โดยทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 นะคะ มีอุณหภูมิลดลงอยู่ที่ประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ มาต่อกันที่ภาคเหนือเลยค่ะ ภาคเหนือนี้มีอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ อยู่ที่ 17-20 องศาเซลเซียส ลดลง 2-4 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนพื้นที่ทางภาคอีสานค่ะ ก็มีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17-20 องศาเซลเซียสนะคะภาคกลางค่ะก็มีอุณหภูมิลดลงเหมือนกันค่ะ มีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-22 องศาเซลเซียส รวมถึงภาคตะวันออกด้วยนะคะ มีอุณหภูมิต่ำสุดเท่าๆกัน ลดลงอยู่ที่ 1-3 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนพื้นที่ทางภาคใต้ค่ะ ก็มีฝนอยู่นะคะ อุณหภูมินั้นยังปกติอยู่ค่ะ ต้องบอกว่าเวลานี้นะคะ สถานการณ์น้ำท่วม อุณหภูมิลดลงนั้นต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างดีเลย เพราะว่าตอนนี้แม้ว่าอากาศจะลดลงแต่ว่าต้องดูปริมาณของพายุที่จะเข้ามาด้วย อย่างน้อยอย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้ 2 ลูกที่จะเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
มีลักษณะค่อนข้างที่จะทำให้ฝนเนี่ยตกหนักมากพอสมควร จึงต้องเฝ้าระวังในช่วงเวลานี้ไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ